ยอดครับสุดยอด
เป็นไงนะครับเฮ็ดงานเกาหลีใต้ครับผม เป็นไงนะ
พอได้อยู่ครับ
อากาศอุ่นวะ
อากาศก็
ส่ำบ้านเราแหละครับ
ส่ำบ้านเฮาแล้วครับใส่เสื้อเข้าไปแล้ว
มื้อนี้สัมภาษณ์น้องใหม่น้องใหม่นี่น้องใหม่น้องใหม่คนก็ไปคนใหม่มานี่โอ้ยตัวเฮ้ยวะตัวตึงตัวตึงตัวตึงกุลี
โอ้ยตาย
ตัวตึงกุลีครับ
บ่หนาวหรอกครับเข้ามาเกาหลีหั่น
มีแต่ทหารเนี่ยทหารเรือทั้งนั้นเลย นี่มีแต่ทหารเรือทั้งนั้นนะเนี่ย
หาเรือ
ทหารเรือ
หาเมียดิหาเรือดิ
มีทหารเรือนะครับนี่ครับผม ไปได้เนี่ยภาษาเกาหลีแข็งแรงไหม
ยังบ่ได้เลยครับ
ไหลเลื่อนไหลเลื่อน ลีเลียเลื่อนเลย
นี่ไปก่อนครับ
ลีเลียเลื่อนก่อนครับช่วงนี้ครับผม เดี๋ยวไปไหนอาศัยยังเนี่ย ไปไหน
อาศัยเจ้หมดแล้วครับ
นี่พี่นี่ยังก็ไม่ได้เอื้อน หลอนหลอน นะครับมาเกาหลีนี่ทุกคนต้องหลอนเข้ามาหลอนนะครับได้ยินเสียงอย่างนี้หัวหน้าเอื้อนนี่ต้องเน่ไปก่อนแหละ
แห้งเป็นน้องใหม่แห้งบ่ได้ภาษาครับนักหนา เขายังมานี่ นี่อย่างเดียว
ภาษาเป็นไงภาษาช่วงนี้
ก็
บอกแล้วให้เรียนหลายๆ
บ่ได้เรียนเลยครับผมมาแบบบ่ได้เรียนเลย มาก็ถามว่าอยู่ยากบ่ก็ดีแต่ว่าตกใช้งานที่มีคนไทยนำกันก็เพิ่นก็คอยบอกคอยสอน
นี่ครับนี่ครับฟังไว้ฟังไว้ผู้ที่เข้ามาใหม่
แต่ถ้าสมมุติเราตกหม้องผู้เดียวแบบนี้ก็ถือว่าภาษาเขาสำคัญครับอย่างน้อยๆก็ การเป็นอยู่ใช้ชีวิตประจำวันก็น่าสิเว้าให้มันได้อะครับว่าเขาต้องการหยังประมาณนี้ครับ
หน้างานเอานิดนึง
หน้างานก็ ถ้าเราบ่เป็นเราก็
คำศัพท์เลยคำศัพท์ท่องมาแต่บ้านนิดนึง
แม่นครับ
<laughs> ใกล้ใกล้สิมา 3-4 เดือนเนี่ย
แม่น
ท่องมานิดนึง
ถ้ามาก่อสร้างก็แนะนำก็มีค้อน ลวด พวกนี้แหละครับของที่เขาจำเป็นคีมตัดลวดพวกนี้แหละครับที่ผมใช้จับดูที่สุด
ได้ลงช่องเขาแล้ววันนี้มึงดังแล้ว
แต่ส่วนมากที่เหลือก็บ่ค่อยจำเป็นหรอกครับเพิ่นสิสั่งซ้ำๆดอก
เอาแบบคำศัพท์พวกไปไปมามาก่อนเนี่ย
ครับ
นะครับเนี่ย นี่เนี่ยสัมภาษณ์เพิ่นนี่ตอนนี้มาอยู่ผู้เดียวเป็นไงนี่ <laughs> งานอยู่ผู้เดียว
บอกเลยว่า สุดยอดอีหลีครับ มาอยู่ผู้เดียวตอนแรก
นี่ครับ นี่คือ เก็บภาพครับพี่น้อง นี่แหละคือภาพการทำงานมื้อนี้ครับผม อย่างน้องๆ รุ่นต่อไปครับ สู้ต่อไปครับผม จากคนใหม่ก็จะเป็นคนเก่าในวันหน้าครับผม
คนใหม่เด็กใหม่ตลอดเด้นี่ เด็กใหม่ตลอดเด้นี่
แก๊งนี้เขารับสัญญาพร้อมกันนี่ ใกล้เคียงกัน เดี๋ยวก็จะเป็น คนใหม่ในวันหน้า เฮ้ย คนเก่าในวันหน้าครับผม มื้อนี้ แต่ละคนเนี่ยต้องใช้ <laughs> วิชามารในแต่ละคน ในการฟังภาษาเกาหลี เห็นบ่
แล้ว
แม่นครับ
ขอฝาก
หนีอย่างเดียวครับ อันดับแรกคือหนีนะครับ ก่อน
เครื่องมือเขาใส่ไปเอาเนี่ย ต้องหยิบมาก่อน ต้องใช้แบบวิจารณญาณอย่างคักเด้อ
ไหวพริบครับ
ต้องไหวพริบ มีไหวพริบพร้อมนะครับผม
แต่ ขอฝากเล็กๆน้อยๆครับ เสื้อผ้าอยู่บ้านเฮาอะ บ่ต้องไปซื้อใหม่
บ่ต้องขนมา
เออ บ่ต้องไปซื้อตัวมันแพงๆนะครับ
บ่ต้องขนมา บ่ต้องขนมา
มันใส่บ่อยู่ ต้องมาซื้อใหม่ครับ แต่ถามว่ามันถืกกว่าบ้านเฮาบ่ ถืก คือชุดหมีพวกเนี้ย คือผ้าห่มนี่แหละครับ
คือเว้าง่ายว่าเสื้อกันหนาวบ้านเฮาบ่ต้องเอามา
ครับ
เพราะว่ามันเอาบ่อยู่
อาจจะเอามาแค่ตัวหนึ่ง ถ้าไปอยู่ในไอ้
ใส่ในศูนย์
ในศูนย์ครับ
เออ นี่เสื้อผ้านี่ ครับ ต้องใส่แบบนี้ หน้าหนาวอีหลีต้องแบบนี้เลย
ชุดหมีครับ ชุดหมี
นี่ต้องแบบนี้เลยนะครับผม เพราะว่าลมนี่ บอกไงว่าลมนี่เป็นพิษ ลมแบบทะลุไปได้เสื้อเลย <laughs> รู้สึกแบบแป๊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 บเล่นมา ใส่เสื้อบางๆนี่รู้สึกแบบ เฮ้ย อีหยังจ๋อ อีหยังจ๋อกู
มันหนาวบ่คือบ้านเฮาเด้ครับ หนาวบ้านเฮา
เอา อากาศหนาวเป็นไง เอา บางคนก็คิดว่าเดี๋ยว
หนาวนี่
เอาเป็นไง
มันบ่ได้หนาวแบบนั้น
เออ มัน บ้านเฮาหนาวแบบใด เอา บ้านเฮานี่
บ้านเฮานี่ เฮาสิหนาวแบบหนาว มันสิสั่น มันสิเยือก
เออ
อันนี้มันสิหนาวเจ็บ
หนาวแบบ
แต่อยากฮู้ว่าหนาวแนวใดแนะนำเลยครับ
คือหยัง คือหยังแทงอะ
เปิดตู้เย็น เอามือแช่ในช่องฟรีซอะ
เอาแช่ในถังน้ำแข็งบ่ น้ำแข็ง น้ำแข็งกันนั่นนะ
อาการเดียวกัน
น้ำแข็งมืออะ
แม่น
เอาแบบจุ่มเลยแม่นบ่
อาการเดียวกัน
ย่างเข้าเอเซเว่น 10 เซเว่นก็บ่ส่ำอยู่นี่
รองเท้าเซฟตี้นี่ใส่ได้ดีเฉพาะหน้าร้อนนะครับ เนี่ยรองเท้าแบบนี้ หน้าหนาวอยากถอดถิ่มนะครับเนี่ย <laughs> เรื่องจริงนะครับ หน้าหนาวเนี่ยแทบจะอยากถอดถิ่มนะครับเนี่ย เนี่ยครับรองเท้าพวกนี้ใส่ได้หน้าร้อนป้องกันดี เซฟตี้ดี แต่ว่าหน้าหนาวอยากถอดถิ่มนะครับ เพราะว่าหยังน้อง เพราะว่าหยัง
เอาแล้วครับ
เจ็บหัว เจ็บหัวนิ้วอย่างคักเลยเนี่ย ปวดนะครับผม ว่าเป็นหัวเหล็กนะครับผม
ขนาดหนาวก็ยังเจ็บ ร้อนก็เจ็บ
หน้าหนาวครับ หน้าหนาวหมู่นี้พวกหัวนี่สิเป็นหัวเหล็ก พื้นก็เป็นเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันสิหนาวนะครับ แต่เขาก็มีแบบว่าเครื่องบรรเทาความหนาวอยู่เนาะ โชว์ให้เขาเบิ่งแหน่ว่าเขา
มี
เล็กๆน้อยๆ เป็น
มีแม่ เอ้ย มี
เป็นแก๊ป เป็นแก๊ป เป็นแก๊ป
เมียผมอยากให้
เป็นแคป เป็นแคป ใส่โชว์ โชว์มึง
อยากซื้อ โชว์มึง อยากซื้อนี่มาแต่ไทย บ่ต้องซื้อเด้ครับ บริษัทมีแจก
เออ บ่ต้องซื้อ ผมบอกเลย
บ่ต้องซื้อ บ่ต้องซื้อเด้อ
นี่เป็นถุงแบบนี้
ผู้ลางคน
ถุงฮ้อน ถุงฮ้อน
เตรียมตัวมาดีๆ
ถุงฮ้อน วิธีใส่ วิธีใส่นะ วิธีใส่เฮ็ดจั่งใดก่อนแรก อันดับแรกแบบไหน แบบไหน
แกะครับ
แกะออกมาสิเป็นแบบนี้
แกะมา
เออ เฮ็ดไงต่อบัดนี้
สั่นเขย่า เขย่า มันก็สิมีความอุ่นเกิดขึ้นในนี้
คือว่าซอยได้นิดหน่อย บ่หลายก็น้อย
ขึ้นไปว่าเกาหลีใต้ว่าซั่น เบอร์เกาหลีใต้โทรมา ทำไมวะ
อันนี้ก็โทรมาคือกัน
ไป เอา
โอเคครับ
ได้เวลาเดินทางกลับบ้าน กลับห้องพักเขาแล้ว ไปครับ ไป บ๊ายบาย FC เลย บ๊ายบาย FC เลย
เจอกันครับ เจอกัน
เดี๋ยวฝากวาร์ปไว้ดอก มื้อหลัง <laughs> นะ เฮ้ย รถเขากลับคุณเสา เขาถ่าเสา ไปย่างกันไปพร้อมกันเถอะไป ค่อยย่างไป ไป ไป